สวัสดีค่ะ FC มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิงค่ะ มีดโบวี่ทำจากเหล็กแหนบค่ะ ด้ามไม้ประดู่ค่ะ มีดโบวี่สวยสวยค่ะ เดี๋ยวยายนงเอาให้เบิ่งอึบนี่ค่ะ มีดโบวี่ 2 คูณ 11 นิ้ว ราคา 900 บาทนะคะ ทำจากเหล็กแหนบ สวยมากๆ ค่ะ 2 คือความกว้าง ยาว 11 นิ้ว ด้ามไม้ประดู่ ราคา 900 บาทค่ะ เบิ่งทุกทางเนาะค่ะ ด้ามไม้ประดู่ เพิ่นชอบทรงนี้เนาะค่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้เนาะ นี่ ลูกค้าเพิ่นว่าชอบแบบนี้ ก็เฮ็ดตามใจลูกค้า ยายนงตีตามสั่งเด้อค่ะ ขอให้บอก ขอให้ส่งมาให้เบิ่งว่าชอบแบบนี้ เอาทรงนี้ ถ่ายรูปมาให้ยายนงเบิ่ง ยายนงก็ตีตามสั่งค่ะ เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อค่ะ พี่น้อง เฮ็ดจากเหล็กแหนบ ยายนงให้เบิ่งทุกทิศทุกทางแหละค่ะ นี่ยายนงให้เบิ่งทุกทิศทุกทาง เพิ่นเอามาให้เบิ่งแบบใด ยายนงก็เฮ็ดให้แบบนั้นล่ะค่ะ ตีเรียบ ตีร้อนด้วยมือ ยายนงตีร้อนด้วยมือ นี่ค่ะ ยายนงบ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์นำเพิ่นเนาะ ยายนงก็ตีร้อนด้วยมือ เพิ่นส่งมาให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบนี้ เอาแบบนี้ ยายนงก็จัดให้ค่ะ สวยมากๆ เลยค่ะ มีดโบวี่ทำจากเหล็กแหนบ รับประกันคุณภาพเด้อค่ะ พี่น้อง รับประกันคุณภาพ ด้ามนี่ 5.5 ยาว 5.5 พี่น้องสามารถเข้าไปชมได้สองช่องทางเนี่ยค่ะ ทาง YouTube เข้าไปเบิ่งได้ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ นี่ค่ะ รับชมได้สองช่องทาง หรือโทรมาหายายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อค่ะ ทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้ หรือโทรมาตามเบอร์ที่บอกนี่ค่ะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ